รายการธรรมรสธรรมรัตน์เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเธอเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานครค่ะ เพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากพระมหากรวิทย์อหิงสโก จากวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ ในตอนร่มแห่งรักขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน วันนี้ อาตมภาพ จะได้นำหลักธรรม ทางพระพุทธศาสนา มาให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สดับ จดจำ นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์โสติผล ที่เรียกว่า ใช้ธรรมะ ดำเนินชีวิตในทิศทางธรรม ธรรมะวันนี้ จะ ตั้งหัวข้อเรื่องว่า ร่มแห่งความรัก คำว่าร่ม ก็หมายถึง ทำให้เรา เย็น ทำให้เรา ไม่ร้อน ทำให้เราไม่เปียกฝน แม้แต่เวลาเราหุบร่ม เราก็ นำร่มนั้น มาเป็นไม้เท้า เดินประคอง หรือใช้ป้องกัน อันตรายเช่นจากสุนัขเป็นต้น ฉะนั้น จึงได้ใช้หัวข้อเรื่องธรรมะวันนี้ว่า ร่มแห่งความรัก และร่มแห่งความรักนี้ จะเกิดเป็นความรักได้อย่างไร เนื้อหาสาระก็เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า เพียงแต่ใช้ถ้อยคำ ให้ผู้ฟังได้เข้าใจในยุคนี้แต่มิใช่เป็นสัทธรรมปฏิรูป ร่มแห่งความรักโดยเฉพาะ คนไทย ชาวไทย มีสี่คันด้วยกันร่มในที่นี้ ปรารภเป็นเบื้องต้นว่าเราท่านทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุข ในประเทศไทยของเรานี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ด้วยอาศัย ร่มเงา ทางพระพุทธศาสนาก็ดี ทางศาสนาต่างๆก็ดี จากพระราชามหากษัตริย์ก็ดี ได้ ประคับประคอง ปกครองประเทศมาด้วย อาศัยหลักธรรม ทั้งหมดทั้งมวลนี้ อยู่กันมาด้วยความ ผาสุก ก็ด้วยอาศัย ร่ม สี่คันที่อาตมาภาพจะใช้เป็นคำอุปมาเปรียบเทียบ ดังต่อไปนี้ก็คือหนึ่ง เราท่านทั้งหลายอยู่ภายใต้ ร่มญาติ คำว่าญาติแปลว่าความเกี่ยวดองกัน ทางพระศาสนาโดยรวมก็แบ่งเป็นสองญาติด้วยกันสองประเภทก็คือหนึ่ง ญาติสายโลหิต ก็คือคนที่เกิดมาจาก มารดาบิดา หรือเกี่ยวข้องกันในทางเป็นญาติ ที่เราเรียกกันว่าลูกพี่ลูกน้องอย่างนี้เป็นต้น ญาติประเภทที่สองเรียกว่า ญาติธรรมหรือญาติธรรม ก็หมายความว่า ไม่ใช่ญาติทางสายโลหิตหรือสายเลือดแต่ว่า เรามีธรรมะเป็นแกนกลางและก็ปฏิบัติธรรมร่วมกัน รักกันเคารพกันให้เกียรติกัน ถ้าทาง สำนวนที่ พระเถรานุเถระท่านนำมาเทศกันก็คือญาติมีสามสาย สายที่หนึ่งเรียกว่าสาย รก สายที่สองเรียกว่าสายเลือด สายที่สาม เรียกว่าสายรัก ทั้งสามสายนี้ สายรกก็คือคนที่เกิดจากครรภ์มารดาเดียวกัน เป็นพี่น้อง คลานตามกันมา สายเลือดก็คือ คนที่เกี่ยวข้องเป็นญาติกัน เป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายอย่างนี้เรียกว่า สาย เลือด สายที่สามนี่เรียกว่าสายรัก สายรัก ก็คือ เราท่านทั้งหลายมีธรรมะนะ เกี่ยวข้องกันโดยธรรมะที่ พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ ฉะนั้นตรงนี้แหละ เมื่อเรา รู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลในโลกนี้เราเป็นญาติกันทั้งนั้นเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เราอยู่ได้ก็อาศัยหลักธรรมนี่แหละ ให้เกียรติกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกภพทุกชาติ คนเรานี่ เคยเกี่ยวข้องเป็นญาติ เป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายด้วยกันทั้งนั้น นี่ญาติสายโลหิต และเกิดทุกภพทุกชาติทุกคนก็มาเกี่ยวข้องกันโดยอาศัยธรรมะ บางทีเราไม่ได้เป็นญาติเป็นพี่น้องกันแต่ว่าเรามีธรรมะให้ความเคารพกัน ก็ มีความรักเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน อย่างเช่น ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าไป เมืองสาวัตถีไปแสดงธรรม ปรากฏว่ามีสองตายายที่เรียกว่าพราหมณ์ ก็มาทักพระพุทธเจ้าแล้วก็มาเตือนว่า เหตุใด ลูกของพ่อลูกของแม่ จึงไม่กลับไปบ้านเราเลย จากบ้านไปตั้งนานไม่กลับไปเยี่ยมครอบครัว ไปเยี่ยมน้องๆญาติญาติ ปรากฏว่า พระพุทธเจ้าก็ทรงนิ่ง แต่บรรดาภิกษุทั้งหลาย แล้วก็บรรดา อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็ สงสัย โดยเฉพาะภิกษุ ก็เลย ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เฉลยว่า สองคนตายายนี้เคยเป็น บิดามารดาอย่างละ 1,500 ชาติ เรียกว่าในอดีตชาติมา ฉะนั้นตรงนี้ เกี่ยวข้องกันหมดนะเพราะเราไม่รู้อดีต เราไม่รู้อนาคตเราไม่มีความสามารถจะรู้ในอดีตได้เหมือนพุทธเจ้า แล้วก็สุดท้าย พระองค์ก็ไปเยี่ยมบ้าน พ่อแม่ ในอดีตชาตินี้นะซึ่งเป็น เรียกว่าเขาเรียกว่าระลึกชาติได้นะคำว่าระลึกชาติได้ก็มาจากตรงเนี้ยต่อภพต่อชาติมา สัญญาความจำยังมี แต่ว่าระลึกชาติได้ด้วย จิตที่บริสุทธิ์นะ แล้วพุทธเจ้าก็ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องในอดีตชาติแล้วภิกษุทั้งหลายก็คลายความสงสัย และยิ่งศรัทธา ต่อ คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้ามากยิ่งขึ้น เหตุว่า เรื่องที่พุทธเจ้าตรัสนี้ ยิ่งนานวันยิ่งเป็นข้อพิสูจน์ยิ่งใครปฏิบัติได้ยิ่งใครศึกษาค้นคว้าได้ ยิ่งเป็นหลักความจริงเป็นสัจธรรม ไม่มีเสื่อมคลาย รอการพิสูจน์จากผู้ปฏิบัติเท่านั้นเอง นี่อันนี้ก็เป็นร่มของญาติ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ทุกคนก็คิดว่าเกิดมาแล้วเป็นพี่น้องกันเป็นญาติกันเป็น คนที่เกี่ยวข้องกันจึงให้ควรจะให้ความรักซึ่งกันและกันให้ความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน นี่ พุทธเจ้าสอนไว้อย่างนี้จึง โดยเฉพาะประเทศไทยของเราก็ถือว่าทุกคนเป็นญาติกัน นี่ประการที่หนึ่งร่มแห่งญาติร่มที่สอง ร่มชาติ ท่านสาธุชนทั้งหลาย คนไทยของเรา ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ใด ไม่ว่าจะเป็นชาวเราชาวเขาชาวเมืองชาวต่างจังหวัด สรุปแล้วทุกคนเป็น คนไทยอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน และมีสิทธิมีเสรีเท่าเทียมกัน ใครถ้าเป็นทางธรรมะ ใครพัฒนาได้ใครสร้างความดีได้ใครสร้างฐานะได้ ก็เป็น ธรรมะที่หนุนเกื้อให้เขาเหล่านั้นประสบความสำเร็จ ไม่แตกแยกกันเพราะเราเป็นคนไทยด้วยกัน ตรงเนี้ย ในหลวงทุกพระองค์พระพุทธเจ้าหรือ ทุกศาสดาก็ตามทีสอนให้ทุกคน เข้าใจซึ่งกันและกัน ต่างความคิดเห็นแต่ไม่แตกแยกซึ่งกันและกัน ฉะนั้นร่มแห่งชาติ มีความสำคัญ อาตมาภาพ ขอยกตัวอย่างนิดหนึ่งว่า เคย สนทนากับ พระ ชาว ทิเบตที่เราเรียกว่าพระลามะ ซึ่ง ก็มีพระที่นั่งข้างๆท่านเก่งภาษาด้วยเมื่อหลายปีก่อนแล้ว ก็พอฟังได้บ้างแล้วก็ เพื่อนพระช่วยแปลให้บ้าง ท่านมีความรู้ก็เลยท่านก็บอกว่า ชาติไทย เป็นชาติที่เป็นอิสระแล้วก็ มี ประเทศอยู่ยังมั่นคงอยู่ต้อง หลายร้อยปีแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ เขาก็บอกว่าปรารภว่าเขาก็ไม่มีประเทศจะอยู่ก็เลยมาอยู่ในอินเดียอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นถ้าเราอยู่ในประเทศของเราเราก็คิดว่าไม่สำคัญ แต่ถ้าเราไปต่างประเทศเช่นเราจะ ขอวีซ่าไปอยู่ประเทศใดๆประเทศนั้นประเทศใดประเทศหนึ่ง เช่นเราเป็นนักท่องเที่ยวเราก็อาจจะอยู่ได้3 เดือน6 เดือนอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือถ้าเราไปทำงานหรือเราเป็นพระธรรมทูตก็อยู่ได้ โดยเฉพาะธรรมทูตก็ 2-3 ปีก็ต้อง ต่อวีซ่าอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมเป็นมีความสำคัญมากแต่ถ้าเราอยู่ในประเทศไทย เราได้ มีเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย เราก็สามารถไปอยู่ที่ใดได้ทั่วโลกแต่ว่าอยู่ตามกำหนดเวลาของประเทศนั้นๆแต่ถ้าเราไม่มีสัญชาติเลย เราไม่สามารถจะอยู่ประเทศใดก็ได้อย่างเช่นพระรามะท่านก็บอกว่าท่านก็ต้องเป็นผู้ลี้ภัย นะหลบภัยเห็นไหม เรียกว่าเป็นคนที่ไม่มีประเทศก็มือก็คือไม่ขาดความเป็นชาตินั่นเอง อันนี้เปรียบเทียบแต่มิได้ ดูหมิ่นดูแคลนใครเพียงแต่ว่าท่านปรารภให้ฟังว่า ท่านเป็นคนไทย ก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญแล้ว ตัวนี้เรามีร่มก็คือประเทศทั้งหมด เป็นชาติเดียวกันมีร่มเดียวกันคือร่มชาติ ร่มที่สามคือร่มพระศาสนา ร่มพระศาสนานี้ คำว่าศาสนาเป็นคำกลางๆแปลว่า คำสั่งสอน ของศาสดาทุกศาสดา และ คำที่เราได้ยินกันว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนั่นก็คือเป็นเรื่องจริง ทุกศาสดามีจุดประสงค์ว่าต้องการให้ ศาสนิกของตนนั้น ใช้ธรรมะ ประคองชีวิต ตามหลักศาสนาของแต่ละศาสนา ในประเทศไทยของเราก็มีหลายศาสนา เช่นมีศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาฮินดูศาสนาซิกเป็นต้นนะ ที่เราทราบกัน ทุกคนทุกท่านท่านก็มีศาสนาประจำณที่นับถือที่เรียกว่าเป็นศาสนิก และท่านก็มีความสุขในร่มเงาของศาสนาของที่ท่านนับถือ ฉะนั้นประเทศไทย พระราชามหากษัตริย์ก็ ทรงเป็น ผู้อุปถัมภกทุกศาสนา ยกย่องทุกศาสนา มีสิทธิมี ความหมายมีคุณค่าเท่าเทียมกัน ด้วยอาศัยของ จิตใจที่บริสุทธิ์ ฉะนั้นตรงนี้ เราอยู่ด้วยอาศัยหลักธรรมของร่มเงาของศาสนา อย่างเช่นศาสนาพุทธเป็นต้นก็มีหลักธรรมง่ายๆเช่น โอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ทุกคนวางตนสม่ำเสมอมีการให้ทาน เช่นให้สิ่งของเวลา ใครมีความตกทุกข์ได้ยากใครมีฐานะ นะไม่สมบูรณ์ก็โอบอ้อมอารีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้ คำแนะนำนะให้คำสอนให้อภัยซึ่งกันและกัน นะให้รักษาศีลก็คืออยู่ในกติกาอยู่ในกฎหมายของบ้านเมืองอย่างนี้เป็นต้น นะให้การเจริญสมาธิปัญญาก็ทำให้จิตใจผ่องใส นะเพราะถ้าจิตใจดีก็ส่งผลถึงทางกายทางวาจาด้วยฉะนั้นสำนวนไทยก็บอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทางศาสนาก็ พุทธเจ้าก็ตรัส โดยใจความว่า ธรรมะทั้งหลายก็มีใจเป็นหัวหน้าถ้าใจคิดดี ก็ส่งผลถึง วาจาพูดดีกายก็ทำดีด้วย ถ้าทำไม่ดีก็เหมือนท่านบอกอุปมาว่าเหมือนกับ ล้อเกวียนนะก็ หมุนนะตามโค นะก็จะเหยียบรอยเท้าโคและก็จะเหยียบส้นโคนี่เรียกว่ากรรม ตามสนองนะตลอดเวลาแต่ถ้าทำดีล่ะทำดีก็เหมือนร่มเงาที่คอย ทำให้ผู้มีธรรมะร่มเย็นตลอดชีวิตนะ ยาวะชีวังท่านว่างั้นเพราะว่าถ้าเรื่องดีก็เหมือนร่มเงาถ้าไม่ดีก็เหมือนเกวียนนะล้อเกวียนเหยียบนะตามเหยียบ เท้าโคหรือส้นโคอย่างเป็นต้น นี่เขาเรียกร่มเงาของศาสนา ต่อมา นอกจากร่มญาติร่มชาติร่มศาสนาและร่มคันที่สี่ของประเทศไทยก็คือร่มพระมหากษัตริย์ ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย พระราชาของเรา ตั้งแต่อดีต นับตั้งแต่ที่เรา จะยอมรับและเข้าใจกัน ทางประวัติศาสตร์ว่า ตั้งแต่สมัย กรุงสุโขทัยก็แล้วกัน พระราชาทุกพระองค์มีทศพิธราชธรรมเหมือนพ่อปกครองลูก พระองค์ มีศาสนาใช้ศาสนา เป็นการปกครอง ด้วยอาศัยหลักธรรมนี่แหละ ประชาชนจึงอยู่เย็นเป็นสุขภายใต้ร่มพระบารมี และก็ขอยกตัวอย่างปัจจุบันก็มีท่านผู้แปลและเล่าสืบต่อกันมาว่า องค์ดาไลลามะนะท่านทั้งหลายคงรู้จักดีว่าเป็นที่ยอมรับของชาวโลก ท่าน เคยกล่าวถึง พระเจ้าอยู่หัวของเราคือพระราชามหากษัตริย์คือในหลวงรัชกาลที่9ของเรา เพราะมีคนยกย่องท่านว่านะยกย่องพระลามะองค์เนี้ยท่านบอกว่ามีคนยกย่องว่า ลามะเป็นบุคคลสำคัญของโลก โดยเฉพาะอิทธิพลทางจิตใจทำให้คนใฝ่ดีนะ มีคนนับถือเคารพมาก เป็นบุคคลสำคัญของโลกว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ ท่านลามะท่านก็กล่าวอยู่คำหนึ่งว่า ในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ยังมีคนที่น่าเคารพนับถือ และมี เรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณมากกว่าอาตมาภาพอีกท่านหนึ่ง ก็คือคิงภูมิพล ก็คือในหลวง รัชกาลที่9ของชาวไทยของเรานั่นเอง ซึ่งพระองค์ มีโครงการมากมายหลายพันที่ท่าน ผู้รู้ทั้งหลายได้ทำสถิติไว้ว่า 4,000 กว่าโครงการ นี่มากมายเป็นที่พึ่งของชาวไทย ไม่พอยังเป็นที่พึ่งของชาวโลกด้วย โดยเฉพาะเศรษฐกิจพอเพียงนี้ พระราชาของประเทศภูฏานยังยอมรับนับถือนำไป สอน ประชาชนของท่าน และก็เคารพนับถือในหลวงของเราว่าเป็นเสมือน บิดา อีกพระองค์หนึ่ง นี่เป็นการยอมรับว่า ร่มพระมหากษัตริย์ของเรานี้ เป็น ที่พึ่ง เป็น เรียกว่าเป็นที่ยอมรับ ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศ ฉะนั้นโดยสรุปตรงนี้ก็คือว่าเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราจะ ตอบแทนหรือเราจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อเรามีร่มทั้งสี่คัน ได้อาศัย ไม่ว่าจะเป็นร่มญาติร่มชาติร่มศาสนาร่มพระมหากษัตริย์ ร่มญาติเช่นพ่อแม่เราก็ดูแลท่านอยู่ก็เลี้ยงกายตายก็เลี้ยงวิญญาณ ให้การดูแลเป็นต้นครูบาอาจารย์ก็เคารพนับถือท่าน ก็ถือว่าท่านเป็นญาติเหมือนกันพี่น้องก็เหมือนกัน ร่มชาติเราก็ช่วยเหลือปกป้อง ประเทศชาติของเราให้ถือว่าทุกคนเป็น คนไทยประเทศไทยเป็นของเราทุกคน ร่มพระศาสนาก็ปฏิบัติ ตามหลักธรรมของ ศาสนา ของท่านนั้นๆ แล้วก็ให้เกียรติ ทุกศาสนาไม่เบียดเบียนกัน อาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ก็ แสดงความคิดเห็นและก็มา แสดงความเรียกว่าตกลงยอมรับ ร่วมกัน ก็ดังที่เรา ปฏิบัติกันมาตั้งแต่ อดีตมาแล้วเพราะว่าประเทศไทยเราไม่ใช่มีศาสนาเดียวตั้งแต่อดีต ทุกยุคทุกสมัยมาก็มีหลายศาสนาเพียงแต่ว่า เราอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ เพราะเราต้องการอยู่เย็นเป็นสุขด้วยอาศัยร่มพระศาสนา และก็ร่มพระมหากษัตริย์นี้ เราท่านทั้งหลาย อยู่อาศัย ร่มพระบรมโพธิญาณ ของพระบารมีของพระองค์ ทุกพระองค์ ประเทศใดก็ตามทีเขาจะมีปัญหาอย่างใดๆก็เรื่องของเขาแต่ประเทศไทยของเรา เราก็ตอบแทนด้วย การจงรักภักดี นะ ก็สำนวนไทยว่านะ น้ำพักจงรักสัตย์ซื่อน้ำมือร่วมแรงทำกิจ น้ำคำฉ่ำหวานสมานมิตรน้ำจิตเมตตาอารี นะ น้ำพักจงรักสัตย์ซื่อก็หมายความว่าเราตอบแทนคุณของพระราชามหากษัตริย์ เพียงอยู่ภายใต้กฎหมาย ถ้าเป็นศาสนาก็อยู่ภายใต้ศีลธรรมอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนแล้ว น้ำมือ ร่วมแรงทำกิจ ก็หมายความว่าร่วมแรงร่วมใจ เป็นร่มแห่งความรัก แล้วก็น้ำคำฉ่ำหวานสมานมิตร ช่วย พูดแต่เรื่องดีๆส่งเสริมซึ่งกันและกัน นะก็จะทำให้การตอบแทนที่เราได้อาศัยร่มนี้มา และสุดท้ายก็คือ น้ำคำฉ่ำหวานสมานมิตรน้ำจิตเมตตาอารี สำนวนไทยก็ว่าพริกเรือนเหนือเกลือเรือนใต้พี่ให้ไก่มาน้องเอาปลาไปวิสัยคนไทยย่อมมีเมตตา ประเทศไทยเราอยู่กันมาก็ด้วยว่าประเทศไทยมีเอกราช เป็นชาติที่ควรหวงแหนชาติศาสตร์กษัตริย์จัดว่าเป็นแกนนำไทยทั่วแคว้นสืบสานนานมาขอตั้งจิตอธิษฐานกราบกรานพระไตรลักษณ์ไว้เหนือเกศาไหว้คุณพระพุทธพิสุทธิโสภาคุณพระธรรมาเลิศล้ำโลกี อีกคุณพระสงฆ์ผู้ดำลงศาสตร์สดใสสะอาดพิสุทธิ์โสภีขอเดชเดชะพระบารมี ปกเกล้าเกสีคุ้มครองผองภัยรัตนตยานุภาเวนะขออำนาจพระปกป้องน้องพี่ทุกโศกโรคภัยอย่าได้ลาวีให้ทุกท่านมีอายุยืนนานยึดมั่นหลักธรรมองค์สามพุทธาทุกศาสนาไว้เป็นแก่นสาร ให้ท่านทั้งหลายมีลาภยศสุขสรรเสริญปรารถนาสิ่งใดให้สมหวังดังที่คิดตลอดกาลนานขอเจริญพร
คุณผู้ชมคะเมื่อเราประพฤติปฏิบัติดีรู้จักตอบแทนคุณต่อร่มญาติร่มชาติร่มศาสนาร่มพระมหากษัตริย์แล้วร่มทั้งสี่นี้ก็จะกลายเป็นร่มแห่งความรักก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีขึ้นในสังคมและประเทศชาติของเรานะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์ลงแล้วค่ะดิฉันสิริสาวภาเอกเอี่ยมศิลป์รวมทั้งทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ